โคกหนองนาชินโจครับ กับบ่ออีกบ่อหนึ่ง อยู่ฝั่ง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก เอาน้ำจากลำตะคองเข้าแล้วครับ โพเตี้ยครับศูนย์กักเก็บน้ำจากลำตะคอง กรมชลประทาน
พี่ว่ามันแข็งอ่ะ
อ่า มันน่าจะแข็งเนาะ ทำไมไม่แข็งอ่ะ พี่ถึกครับ แก้ปัญหาไงครับ รถไถดันออกเหรอ
ค่ะเดี๋ยวรถไถดันออกเดี๋ยวเอานุ่นดันเรารถไถมันถึงหนา
อ๋อ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องปูสูงไปแล้วพี่ปูบางไม่ได้ดอก ถ้ามันสูงเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าปูขนาดนั้นนะไปได้พี่
อ๋อ พี่ถึก เนี่ยมาแล้ว พี่บีมมาแล้วพี่บีมจัดเร็ว ขับให้พี่ถึกดูเป็นตัวอย่างนี่ พี่ถึก พี่ถึกขับไงอ่ะ ดึงขึ้นนะโอเคโอเค ไปได้ไปได้ไปเลยครับ เอาตกก็เขาไปเองก็เรื่องของเขา เขาบอกไปได้ก็ไปได้ <laughs> ไปเลย ผมไม่ได้ห้ามไปเลย ลองไปดูก่อนไม่ได้แล้วถอยมา
ช่วยนอนแม่อยู่ในคลองนะ
โอ้แค่นี้ขุดเอาไมโครมันขุดขึ้นแป๊บเดียว ลองไปก่อนลองไปก่อน ลองไปก่อนไหนๆ โอ้ไปเลย ไปไปไปลองไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไหนๆ ไปได้ไปได้ รถแมคโครยังวิ่งได้เลยรถไถทำไมวิ่งไม่ได้ ไปลองไปดูรับผิดชอบตัวเองเด้อ ดึง ไปไปนู่นเลยไปนู่นเลยไม่มีคอหลัง เอาถอยจ้ะไปหน้าไม่ได้จ้ะ ไปลองดึงหน้าละไปลองดู เราไปได้ไปได้รถไถเออรถไมคโคร มันวิ่งได้อยู่แต่ช้าๆเด้อ พยายามไปฝั่งนู้นเยอะๆนะอย่ามาฝั่งนี้ ลึก ไปแล้วครับท่านผู้ชม นี่ เราให้แกบททางให้ด้วย นี่ อืม ผู้ชมเห็นไหมลำตะคอง นี่ ไปแล้วครับ นี่ครับเราทำไว้ให้ service ให้รถไถเข้าไปตัดหญ้าตัดเยอะแล้วดันนะ อันนี้คันใหญ่รถไถคันใหญ่ ดูโอกาส เหยียบทำทางไปให้ด้วยครับท่านผู้ชม นี่อันนี้ไว้เผื่อทำจ็อกกิ้งอะไรปั่นจักรยานขับวิบากอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าที่แน่ๆท่านผู้ชมเห็นด้วยครับน้ำ น้ำจากลำตะคอง นี่ครับ ท่านได้เล่นน้ำจากลำตะคองเลยนะนี่ นี่ครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม เย็นนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม เย็นนี้ก็เต็มแล้วไปแล้วรถไถไปแล้วครับนู่น โคกหนองนาชินโจอยู่นู่น ตรงนั้นดินสไลด์ครับแกเลยขับช้าๆ นี่ครับมันนี่น้ำ นี่เขาทำนาปีละสองครั้ง นี่ครับ นี่น้ำจากลำตะคองเดี๋ยวไปดูว่าน้ำไหลมาไงกัน พี่เถิกครับพี่เถิกนี่ ฝั่งนู้นเป็นคลองชลประทานนะครับมาจากโพเตีย ชลประทานโพเตีย พี่เถิก ยังไงช่างบีมาช่วยเหรอ ให้ช่างบีมาช่วยเหรอ ตรงนี้เหรอตรงไหนพี่ ให้ดำตรงไหน พี่เถิกเรียกเลย มาแล้ว น้องเห็นน้ำน้ำปล่อยยังมาดูน้ำปล่อยเข้า ยกมือหน่อยดิยกมือหน่อยอ่า ทำหน้าที่หน่อยดิพี่เถิก พี่เถิกพี่เถิก เนี่ยดูท่ายกมือผมพอดูท่าพอ ฟันกูไปลบหัวนม เฮ้ อันนี้มันนินทาพี่ ว่าพี่ฟันพี่ไว้ล็อกหัวนมใช่ปะ เนี่ยบีมผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ <laughs> บีมบีม ไป พิมพ์ ได้แค่นี้เหรอ
ดำครึ่งหนึ่งครับเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ ดำขึ้นเดียวค่ะหนึ่งรถก่อน
อ๋อ อ๋อ เอาดึงไปยังไงจะดึงยังไง
ดึงไปหน้า คันนี้ถอยคันนี้ถอยชนตูด
แต่เพิ่ง อ๋อ เฮียไปดูท่านผู้ชมดู มามามา น้องมาดูนี่ บีมบีม บอกบอก
ใจรถไปเด้อค่ะแบบนี้
อันนี้โซ่ลากโซ่นะ
ลาลา
แล้วเอาหลังชน เดี๋ยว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  เอาบอกด้วยบอกด้วย เดี๋ยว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  โอ้รู้แล้วไอ้นั่น
พ่อพ่อตามตาม
โอ้ยางไหมครับปืนยาง
ดีด เอาไม้ไม้หนุนติดดีดดีดดีดหาง
โอ้ โอ้ยางไหมเลย มัน
ข้างหน้ามัน
มันต้องมีน้ำหนักหน่อยมันถึงดันได้ใช่ปะ
ข้างหน้ากับข้างหลังมันจุ่มยาก
อืม โอ้
ดีดตูดไหม
ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
ดีดตูดไหม
โอ้พี่ burn ยางนะครับเมื่อกี้ท่านชมดูนี่ นี่ burn ยางนะพี่ โอ้
ไหนวะเดียว
เดี๋ยวนี้ โอ้ มันหนักดินนี่ พี่เทิร์กมันหนักดิน พี่เทิร์กมันหนักดิน ดำเลยพี่ มันหนักดินพี่
ขอขอด้านนี้ด้วยขอด้านนี้เลย
โอ้มันหนักดินอะที่มันไปไม่ได้ ดำเลยพี่เทิร์ก
ดำไม่ได้ ดำไม่ได้
อ๋อดำติดล้อ อืมท่านผู้ชมดู ลำบากนะทางทางเข้าโคกหนองนาเนี่ย
โคกหนองนานี่
ครับ พี่ว่าโคกอะไรอ่ะเอากระท่อมก็ได้เอา
ทุ่งหนองนาเนี่ย
ทุ่งหนองนาโอเค
ตอนไหนถอยเทสแกจะมีคนจับ เดินเข้าไปถึงแล้ว
ร้อนมากท่านผู้ชมอุณหภูมิสี่สิบองศา เออมันจมได้ไงฮะ แสดงว่าดิน
ล่างมันเป็นขี้โคลนค่ะ
เออข้างล่างยังเป็นขี้โคลนอยู่ ไม่น่าจม อ้าวทำงานทำงานเบาเบา ดินมันหนักดินนะ รถไถด้านหน้าได้ไหม เรียบร้อยท่านผู้ชมเรียบร้อย เดี๋ยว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  โอ้สุดยอดครับ โอ้สุดยอดครับคลิปนี้ท่านผู้ชม แจ๋วไปแจ๋วไป ถอยหลังมาถอยหลังมา พี่เทิก
ข้างหน้าแล้วดินไม่ลง
พี่เทิก ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ให้ขอดูดูดูขอยิ้มพี่ยิ้มหน่อย
เขาไอ้แฟนหล่อเขา
เออ ไอ้น้องบีมบอกว่าไว้ล็อกหัวนมเหรอ บีมพี่เทิกเอาไว้อะไรเอาไว้อะไรนะ ฮะ เฮ้ เฮ้ พี่เทิก พี่เทิก ไอ้บีมบอกว่าพี่ไว้ล็อกหัวนมเหรอ โกรธใครโกรธใครเป็นไม่ได้แก่ แกชอบยิ้มหวานนะยิ้มแล้วโชว์ฟันไงนะสาวๆหนาวเลยนะ ดิน ดินข้างล่างมันยังนิ่มอยู่นะ
ใช่ครับพี่มันแข็งแรงมาก
อืม ดูครับติด เออ เข้าไม่ได้นะ ข้างล่างยังปิ้นอยู่
รถถ้ารถเปล่านะได้อยู่ครับ
อ่า
ถ้ารถ
ใช่ เดี๋ยว พี่เธอครับพี่เธอโคราช อีสุหัวอันนี้หัวยาวเครื่องเท่าไหร่นะน้องบีม
ร้อยร้อยแปดห้า
ร้อยแปดฮะน้องบีมไปดูไปดูนี่ครับพี่ ไปดูไปดูน้ำ
ไอ้ล่อแล้วครับ
ทางน้ำนะโคตรน้ำแบบอุดมสมบูรณ์มาก นี่แกเมาที่โพแล้วมั้ง มาแล้ว บีมมาบีม
พี่ฟังไว้ไหนครับ
ฮะ
ฟังไว้นู่นนะครับ
มาอีกแล้ว เนี่ยน้อง อาที่เนี่ย
ไหนพี่ครับน้ำมันข้ามมานี่เหรอ
นี่ไงตัว
อ๋อ ประตูน้ำอยู่นี่
ตัวประตูน้ำอยู่นี่นี่น้ำดูดิมันอุดมสมบูรณ์ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ไม่ชอบผักตบชวานะ
มัน
ต้องกำจัด
แก่ยากพี่แล้วก็ไอ้ต้นต้นทูบ
อืม น่าเบื่อนะ
แก่ยาก
ไม่ต้องมันต้องตัดตลอด
ใช่ครับ
ดูดิ ดูน้ำไหลเข้ามาดิลำตะคอง เขา อยู่โพเตี้ยน้ำมันเยอะมากนะน้องบีม
เขาปล่อยมาแล้ว
นู่นตาม